ยังอยู่กันที่นาคาฉึกฉึก channel วันนี้ผมอยากกินเบอร์ริโต้มากเลย คือเรื่องมันเกิดจากที่ไปดู YouTube อะช่องที่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยทำเบอร์ริโต้กินกันอะก็อยากกินบ้าง คือแบบมันชีสมันเยอะมากเลย เราก็เลยแบบอยากลองกินอยากลองทำอะไรเงี้ยแถวบ้านมันไม่มีขายเลย เราจะไปซื้อกินอะมันก็ซื้อไม่ได้ เพราะว่าแบบแถวบ้านมันกันดารแล้วก็ไม่มีห้างอะไรอยู่ใกล้ๆเลย มีแต่แบบพวกบิ๊กซีกับโลตัส <laughs> แล้วก็แมคโครซึ่งเราก็ต้องทำเองอ่ะมันก็เราก็ทำอาหารไม่เป็น ทำคือปกติอะเวลาจะกินอะไรเอาอาหารเข้าเวฟแล้วก็กินเอง กินตลอดเลยแบบพวกอาหารแช่แข็งอะไรเงี้ย วันนี้ก็ลองมาทำกินดูเนาะรอบที่แล้วอะลองทำพุดดิ้งอะมันก็เหลวเป็นน้ำเลยมันไม่ได้ <laughs> มันไม่เป็นก้อนอะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปแมคโครไปซื้อวัตถุดิบกันอะ เดี๋ยวแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดมีนก่อนเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะตามกันไปดูเลยกินทุกสัปดาห์ไปกินกับพ่อแม่ทุกสัปดาห์เป็นปีก็กินแต่เจ้านี้ไม่เปลี่ยนเจ้าหรอกตามกันไปดูเลย อันนี้เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเนาะอาเจยื่นหน้ามา
อร่อยมาก เจ้านี้อร่อยมากๆ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแต่ว่าตั้งที่มีนบุรีเกี่ยวกันไหมเจ๊
ไม่เกี่ยวแต่อร่อย
ไม่เกี่ยวแต่อร่อยแต่ว่าอยากตั้งที่มีนบุรีใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันต่อ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันเชลนะครับแล้วเดี๋ยวเติมน้ำมันกันอยู่เดี๋ยวตามกันไปดูที่แมคโครกันต่อเลยว่าไปซื้อวัตถุดิบประมาณ5อย่างนะว่ามีอะไรบ้างอันนี้รอพ่อเติมน้ำมันแป๊บนึง วันนี้อยู่ที่แมคโครแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปซื้อแป้งตอร์ติญ่ากันนะไปทำเบอร์ริโต้กันวัตถุดิบแบบมี5อย่างเดี๋ยวตามกันไปดูเลยนะว่าไปซื้ออะไรบ้างอ่ะแม่บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
ตามเข้าไปดูเลยเนาะเดี๋ยวตามเจ๊กุ้งเข้าไปดูเลย ชีสเยอะมากเลย อันนี้ก็แบบเป็นแผ่นๆ เนี่ยชีสอันเนี้ยเหมาะกับเด็กมากเลยมันจะเป็นแบบชีสแบบเยิ้มๆอ่ะ แต่อันนี้ส่วนผสมของชีสมันน้อยอ่ะมันผสมอย่างอื่นเยอะ เนี่ยชีสแค่ 41% เอง อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้นม97% นม 97% เลยอะ ชีสแค่กี่เปอร์เซ็นต์ชีส 2% ผีหลอกกันนี่ เอาไงดี ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนไส้กรอกนะแล้วเดี๋ยวซื้อไส้กรอกกันไปสักยี่ห้อหนึ่ง แต่เราอยากได้ไส้กรอกชีสมากเลยอะ น่าจะเอาไส้กรอกชีส อันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้ก็ดูน่ากินดิ ได้เยอะด้วยไส้กรอกชีสไก่67 บาท น่าจะมีประมาณเกือบ10 ชิ้นอ่ะ
ตอนนี้เราก็เจอแป้งตอร์ติญ่ากันแล้วนะครับ หลังจากที่เดินถามพนักงานกันเนาะว่าแป้งนี้หายากมากเลยในแมคโคร อันนี้มี2ยี่ห้อที่เราเจอในตรงที่แช่เย็นนะ ก็คือมียี่ห้อสีแดงกับสีน้ำตาลเนี่ยแหละ แต่ว่าเราจะลองทำสีแดงก่อน แพ็คละราคาแพ็คละ99 บาท โอเค เอาอันนี้แหละครับ
ใช่ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กันที่ซอส สลัดนะนี่แต่ว่ามันแพงมากเลย ว่าจะไปซื้ออันข้างนอกนั้นในแมคโครมันมีแต่ขวดอย่างเงี้ยขวดแบบขวดใหญ่อย่างเงี้ย ซึ่งกินไม่หมดอยู่แล้วว่ามันใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านนะ เอาของมาลงร้านก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปทำเบอร์ริโต้กันที่บ้านต่อนะ ของที่ซื้อมาจากแมคโครอ่ะเพิ่งขนลงที่ร้านเสร็จ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำเบอร์ริโต้ รสไส้กรอกชีสแต่ว่าไม่มีน้ำสลัดเพราะน้ำสลัดที่แมคโครแพงมากเลยแล้วก็แบบขวดใหญ่ก็เลยแบบยังไม่ซื้อดีกว่ากลัวมันไม่อร่อย อันนี้แม่เพิ่งไปขโมยดอกไม้บ้านคนอื่นเขา <laughs> แต่มันไม่มีแม่บ๊ายบายก่อน
ไม่มีหาไม่เจอ
ไม่มีดอกไม้ไม่อยากได้ดอกไม้ดอกไม้ตามแบบตามถนนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะเดี๋ยวตามกันไปดูที่บ้านเลย อันนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมทำอาหารนะก็คือจะมาอธิบายว่ามีอะไรบ้างก็คือมีหนึ่งนะเบอร์ริโต้แป้งตอร์ติญ่านะอันนี้ยี่ห้อนี้ ข้างในมันจะเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะ มันไม่ได้แยกซองนะคือดึงออกมาก็คือจะเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะไม่ได้แบบเป็นซองแล้วก็มาฉีกชั้นนึงไม่ใช่นะอันเนี้ยเก็บไว้ดีๆนะจะฉีกหมดนะถ้าฉีกหมดอ่ะมันเก็บต่อไม่ได้นะแล้วก็อันที่สองก็คือ ไส้กรอก ยี่ห้อนี้ที่ซื้อมาจากแมคโครไส้กรอกชีสไก่นะ แล้วก็ไส้กรอกยี่ห้อนี้ถ้าจะกินก็คือเอาพลาสติกออกด้วยไม่อย่างนั้นมันจะละลายนะ ละลายก็คือกินเข้าไปเป็นมะเร็งนะตายนะอย่าหาทำนะแล้วก็ สาม ก็คืออันนี้ ชีสที่ซื้อมาจากแมคโคร ชีสปลอมเราเล่นอันนี้นม 97% ชีสแค่ 2% นะอันนี้ก็เป็นชีสที่เอาไว้ใส่ในเบอร์ริโต้เนาะ แล้วก็ สามก็คือมะเขือเทศ กับหอมหัวใหญ่ อันนี้แม่หั่นให้ต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยไม่คือตัวเองไม่มีปัญญาหั่นอย่างนี้หรอก <laughs> คนอื่นคงว่าเอ๊ะทำไมสวยจังเลยเปล่าแม่หั่นแล้วก็อันที่สี่เป็นซอสนะก็คือซอสมะเขือเทศ เวลาทำอาหารฝรั่งมันก็ต้องมีซอสมะเขือเทศอยู่แล้วไหมถ้าไม่มีมันก็ดูรู้สึกแปลกๆไหมเพราะว่าพวกลาซานญ่าหรืออะไรมันก็ส่วนทุกเมนูเท่าที่เราดูนะอาหารฝรั่งมันจะมี ซอสมะเขือเทศอยู่แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือคิคูแมน เป็นซอสญี่ปุ่นงงว่าเอาคิคูแมนมาทำไมใช่ไหมก็คือเราเป็นคนที่ชอบกินเค็มแต่ว่า ไม่รู้จะเอาซอสอะไรใส่คือปกติอะช่องอื่นก็คือจะเอาพวก น้ำสลัดอะไรใส่เค็มๆนิดนึงตัดแบบตัดอย่างอื่นใช่ไหมลดเลี่ยนชีสอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเราชอบกินเค็มเราก็เอาเป็นตัวนี้แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบกินเค็มก็ใส่เป็นพวกมัสตาร์ดหรือว่าซอสสลัดอย่างอื่นได้มันจะมีซอสญี่ปุ่นซอสงาซอสอะไรก็ไปเลือกแล้วแต่ก็เปลี่ยนซอสเอาแต่ว่าพื้นฐานนะมันก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวพากันไปทำเลยตามกันไปดู ตอนนี้เราอยู่กันในครัวแล้วนะ อาหารที่เราต้องเข้าไมโครเวฟมีแค่2อย่างก็คือ แป้งตอร์ติญ่าแล้วก็ไส้กรอกชีสแป้งตอร์ติญ่าเนี่ยก็คือเข้าด้วยความร้อน800 วัตต์เข้า 1-2 นาทีนะส่วนไส้กรอกเราใส่ตาม ที่เราต้องการกินว่าคนไหนต้องการสุกมากก็ใส่นานหน่อยคนไหนไม่ต้องการสุกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ตามสบายนะแล้วก็เดี๋ยวเข้า ไมโครเวฟไปเลยเข้าด้วยแป้งก่อน เราปรับความร้อนไว้ที่800 วัตต์แล้วนะแล้วก็
เข้าไปที่2นาที2นาที อันนี้คือเข้าเบอร์ริโต้เสร็จแล้วนะแล้วเดี๋ยวเข้าไส้กรอกชีสกันต่อ อันนี้ใครอยากเข้าก็เข้าใครไม่อยากเข้าก็ไม่ต้องเข้าก็ได้ แล้วแต่เลย ง่ายมากบอกแล้ว โอเค ตอนนี้เราอุ่นเบอร์ริโต้ก็เสร็จแล้วเนาะ เห็นไหมง่ายมาก คือไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้อง บางคนไปทอดไปเลย ไม่ต้องเลย เพราะข้างถุงอะมันเขียนว่าเข้าไมโครเวฟก็คืออุ่นในนี้ได้แล้วนะ แล้วก็ไส้กรอกก็อุ่นได้ ก็คือไม่ต้องทอดหรืออะไร คือเด็กหอหรืออะไรเงี้ยที่มีไมโครเวฟก็คือทำได้หมด อันนี้ก็คือไส้กรอกก็คือเวฟเอานะ ทุกอย่างก็คือไม่ต้องทอดหรืออะไรเลยง่ายมาก ง่ายจริงๆ คนที่ทำอาหารไม่เป็นก็ทำได้ เหมือนแซนด์วิชแค่เปลี่ยนแป้งเป็นแป้งตอร์ติญาแค่นั้นเอง ง่ายมาก นะ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยนะ เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องใส่อะไรก่อน เอาตรงๆก็คือ เอาเป็นใส่ซอสก่อนใส่ซอสก่อนเราใส่ซอสก่อนดีกว่า เป็นซอสมะเขือเทศ แมวลองแล้ว ใส่ซอสมะเขือเทศ ใครชอบกินซอสมะเขือเทศเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบกินน้อยก็ใส่น้อยตามใจ อุ้ยลูกลองแล้ว แล้วก็เขี่ย ซอส ให้มันทั่วๆ แต่เราไม่ค่อยชอบกินซอสมะเขือเทศเยอะนะ เราก็จะใส่แค่นิดเดียวพอ ก็แค่พอให้รู้รสมะเขือเทศนะ แล้วก็ส่วนอันต่อมาอันนี้ใครที่ชอบกินเค็มก็ใส่เยอะ ใครที่ไม่ชอบกินเค็มก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราใส่แค่นิดเดียวพอ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะเค็มเนาะ ใส่นิดนึงให้มันมีรสชาติญี่ปุ่นนิดนึง เก็บ เดี๋ยว เขี่ยนะเขี่ย ทั่ว ไม่ต้องไปเสียดายนะไม่ใช่เทมาเยอะแล้วก็ที่เราต้องลองเอาช้อนรองก่อนนะเพราะเรากลัวมันหกลงมาอย่างเงี้ยแหละเราก็เลยเอาช้อนรองก่อนนะ ถ้าไม่เอาช้อนรองมันจะหกลงไปแล้วเราก็จะต้องทำใหม่หมดเลยเพราะมันเยอะไปมันเค็มไปใช่ไหมล่ะเราก็ต้องทำใหม่ อันนี้ก็ข้างหน้านี้ก็เสร็จแล้วนะอันนี้ก็คือราดซอสเห็นไหมน่ากินมากทาแค่มะเขือเทศเองกับซีอิ๊วขาว ของญี่ปุ่นนะแล้วก็ มาต่อกันนะหลังจากที่เมื่อกี้มีรถผลไม้ขับผ่านมาหน้าบ้านคือเสียงดังแบบต้องอัดต่อใหม่ต่อจริงๆแบบ แล้วก็อันนี้คือชีสนะ ส่วนเราชอบกินชีสใช่ไหมเราก็จะใส่ชีสลงไปให้หมดเลย อันนี้เราใส่ลงไปหมดเลยเพราะเราชอบกินชีสแต่ถ้าใครไม่ชอบกินชีสก็ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะแล้วก็เขี่ยพยายามให้มันอยู่ตรงกลางนะไส้เพราะถ้าอยู่ด้านข้างเราเวลาม้วนอ่ะมันจะไส้มันจะม้วนยากนะอยู่ตรงกลางเอาไว้จุด ให้มันอยู่เป็นเส้นกลางส่วนอันนี้ผัก ผักก็มีมะเขือเทศอันนี้หอมหัวใหญ่นะก็คือใครชอบกินผักเยอะก็ใส่เยอะก็จะแบบสุขภาพหน่อยก็เอาไส้กรอกออกก็ได้ใส่เป็นผักแทนอะไรอย่างเงี้ยใส่เป็นหมูใส่เป็นอกไก่ก็ได้เพราะว่าแบบใครอยากกินคลีนก็กินได้นะแล้วก็ เราก็จะใส่มะเขือเทศไปแค่นิดเดียวพอ หอมหัวใหญ่นิดนึง นิดนึงจริงๆเพราะเราไม่ชอบกินผักส่วนใครที่ชอบกินผักก็ใส่ลงไปเยอะๆได้เลยนะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือไส้กรอก เอาลงไปวางไว้ตรงกลาง เอาลงไปวางไว้ตรงกลางเลยแค่นี้แค่นี้จริงๆนี่ จะได้ชีสเก็บก่อนเก็บชีสกัน นี่ ได้แล้วน่ากินมากพี่มันยังไม่ใช่เบอร์ริโต้เลยใช่มันต้องห่อก่อนมันต้องม้วนก่อนเนาะมันไม่ใช่จะไม่ใช่อย่างนี้ ม้วนก็คือม้วนเข้ามาเลยอย่างนี้ แล้วทำไมใครที่แล้วอันนี้ก็คือเสร็จแล้วเบอร์ริโต้นะอันนี้ชุบเห็นไหม ใครที่อยากให้มันเป็นชีสเยิ้มใช่ไหมก็ไปเข้าเวฟต่อแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าเวฟแป๊บนึงเพราะเราอยากให้ชีสมันเยิ้มนะมันจะได้กัดแล้วมันจะได้ยืดๆนะอันนี้ก็คือห่อเสร็จแล้วสวยงามมากเดี๋ยวมาลองชิมกันต่อนะโอเคไปเข้าเวฟแป๊บนึง โอเคตอนนี้เราก็เพิ่งเอาเข้าไมโครเวฟเพิ่มเนาะให้มันแบบให้ชีสมันเยิ้มนิดนึงเดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่าว่าอร่อยไหม ทำอาหารเองก็ไม่ค่อยบ่อยเลยไม่ค่อยมั่นใจ อร่อยมากเลยอ่ะ อยากให้ดู ชีสเห็นไหมเห็นชีสไหม ชีสอร่อยมากแล้ว ก็เหลือแผ่นหนึ่งอ่ะไม่ถึง50 บาทเองเลยเองถ้าทำเองอ่ะถูกมากเลยนะ ถ้าไปซื้อกินอ่ะที่แบบพวกซับเวย์หรืออย่างอื่นอ่ะ แพงกว่านี้อีกอันนี้คือแบบชีสเราใส่ข้างไหนก็ได้ว่าจากมันเองเนี่ยคือเราต้องซื้อไปซื้อวัตถุดิบไงเข้าใจ feel ไหมแต่ว่าอร่อยจังบางคนที่ขี้เกียจหรือว่า ติดโควิดไม่อยากออกไปข้างนอกสั่งเข้ามาส่งก็ได้ วัตถุดิบอ่ะ คือแล้วก็แนะนำว่าอย่าใส่เค็มมากนะเพราะชีสมันก็มีเค็มนิดนึงแต่ว่าเราใส่ซีอิ๊วขาวอ่ะของญี่ปุ่นอ่ะไม่ค่อยเยอะมากก็คือว่าพอดีแล้วก็ใครที่ชอบกินผักแนะนำมากเมนูเนี้ยอร่อยจริงก็ใส่ชีสแล้วก็ใส่ผักเข้าไปแทนไม่ต้อง อกไก่อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้ แนะนำเลยใครที่อยู่บ้านหรือแบบหาอะไรแบบว่างๆทำเมนูว่างๆ ทำอาหารง่ายๆอะไรเงี้ยอยู่บ้านทำอาหารไม่เป็นเลยพี่ทำไงดีมีแค่ไมโครเวฟเองหนูทอดไม่เป็นพี่ก็ทอดไม่เป็น ก็ลองทำกันได้เนาะ ก็ตกไม่ถึง50 บาทแต่ว่าคุ้มอะเห็นไหมไส้กรอกตรงกลางก็มีชีสเห็นไหมเห็นไหม ชีสเต็มไปหมดเลยอร่อยมากอร่อยจริงๆสำหรับวันนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคือแบบ ตั้งใจตัดต่อแล้วก็ ฝึกทำอาหารจริงๆนะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยแบบคนดูเยอะมากเลยคลิปที่แล้วแต่ไม่มีใครติดตามเลยเศร้ามากเลยคนติดตามน้อยน้อยก็ฝากช่องนาคาฉึกๆด้วยนะ ก็ดูว่ากันต่อไปว่าคลิปต่อไปจะทำอะไรนะว่าคลิปที่แล้วทำสัมภาษณ์คลิปนี้ทำอาหารก็คงงงเอ๊ะคลิปต่อไปทำอะไรตอนแรกเล่นเกมตอนต่อมาสัมภาษณ์อันนี้ทำอาหารอีกแล้วต่อไปทำอะไร คือคนเราก็อยากทำหลายอย่างไหมคนเรามีความฝันไม่ได้มีได้แค่อย่างเดียวไหมก็อยากทำหลายอย่างใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า